วันพุธใช่ไหมครับวันพุธที่หกพฤษภาคมครับพี่นิดครับ
ททท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
คนนะครับมาหาผมแล้วก็ฝากเทปแคสเซ็ตม้วนหนึ่งนะครับแล้วก็บอกว่าช่วยฟังนิดหนึ่งแล้วก็ถ้าเป็นยังไงก็บอกด้วยกันแล้วกันนะครับผมก็ฟังดูเที่ยวสองเที่ยวก็จะได้ว่ามีความตั้งใจนะครับในในแง่มุมของความตั้งใจก็คงจะสอบผ่านแหละเพราะฉะนั้นในเรื่องของอื่นๆอย่างอื่นเรายังไม่พูดถึงเพราะว่ายังเป็นน้องใหม่เหมือนกับเพลง ใบไผ่ของฤทธิพรที่ผมเล่นให้คุณฟังก็เหมือนกันนะครับเป็นในกรณีที่มีเทปแคสเซ็ตมาฝากให้ผมเล่นเผยแพร่ไปแล้วก็มีคนชอบกันมากมายด้วยตอนนี้สำหรับเพลงใบไผ่ว่าเดี๋ยวจะเล่นให้ฟังในชั่วโมงหน้าถ้าหากว่ามีใครถามถึงอีกถ้าไม่ถามก็อาจจะไม่เล่นนะครับต้องดูก่อนแน่ต้องดูอารมณ์ของดีเจดูอารมณ์ของคนฟังก่อนว่าจะสบอารมณ์ขนาดไหนแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับม้วนนี้ผมจะเล่นให้คุณฟังก่อนจากเขาตั้งชื่อว่ากลุ่มดนตรีสนทะเลความตั้งใจที่ผมบอกนี่เพราะว่าเขาตั้งใจใช้เทปเนื้อดีมากทีเดียวนะครับแล้วก็เขียนหน้าปกลายมือที่สละสวยดีนะครับเรียบร้อยดูดูแล้วถ้าหากว่าสังเกตจากลายมือเหมือนกับคนดูโง่เฮงอย่างนี้ก็บอกว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจเรียบร้อยลองฟังดูนะครับว่าเด็กยุคใหม่เดี๋ยวนี้แทนที่เขาจะไปมั่วสุมกันสเปะสปะยกพวกไปตีรันฟันแทงเดี๋ยวนี้เขายกพวกกันเข้าห้องอัดเสียงเล็กๆลองฟังนะครับ
ก่อนจากมาเห็นขวัญตาเธอยังมาส่ง ฉันยังคงยังซึ้งใจรักเธอไม่เลือน ก่อนจากกันซับน้ำตาที่มาไหลเปื้อน ยังเฝ้าเตือนให้ฉันคิดจิตไว้วัน จากกันลานะแก้วตาชีวาของพี่ ไม่กี่ปีมินานช้าจะมาพบกัน อย่าลืมเลือนความรักเอ่ยที่เคยสัมพันธ์ จะมาพบกันเฝ้ารอวันด้วยใจรักเธอ เวลาที่ผ่านไปโทษทำไมถึงน่าเสียใจ อยากจะมาพบเธอดังหวัง เฝ้าคอย เวลา ตัว ดวงใจฉันยังเฝ้ารอกลับมาแล้วที่รักจะขอสนใจ จากเธอมาจากฝันตาชีวาของพี่ จนสามปีแล้วนี่นะที่ลาล้างไกล อีกปีเดียวขอให้เธอรอฉันให้ได้ ขอดวงใจ ของเธอคิดจิตถึงกัน จากกันแล้วนะแก้วตาชีวาของพี่ ไม่กี่ปีมินานช้าจะมาพบกัน อย่าลืมเลือนความรักเอ่ยที่เคยสัมผัส จะมาพบกันเฝ้ารอด้วยใจรักเธอ เวลาที่ผ่านไปโทษทำไมถึงน่าเสียใจ อยากจะมาพบเธอดังหวัง เฝ้าคอย เวลานั้นลับโลกแต่ดวงใจฉันยังเฝ้ารอกลับมาแล้วที่รักจะขอสนใจ จากเธอมาจากฝันตาชีวาของพี่ จนสามปีแล้วนะที่ลาล้างไกล อีกปีเดียวขอให้เธอรอฉันให้ได้ ขอดวงใจของเธอคิดจิตถึงกัน
เพลงว่าจากจรนะครับสี่นาทีสามสิบวินาทีแน่เขียนไว้หมดเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเจริญชัยสุวรรณจินดาร้องเล่นกีตาร์แล้วก็เขียนเนื้อร้องด้วยนะครับเดี๋ยวนี้สมัยใหม่มากคนใหม่นี่มีไฟแรงเยอะนะครับ ไม่แน่นะครับกลุ่มนี้อาจจะเป็นเหมือนกับเบิรด์ กะ ฮาร์ทในอนาคตก็ได้นะครับแล้วก็มีทรงพลมียุทธนามีธีรเดชมี Pongbaworn อะไรอย่างนี้ครับดีครับตั้งหน้าตั้งตาทำงานกันต่อไปแล้วก็มีอะไรที่ให้ยินดีช่วยเหลือก็ยินดีสนับสนุนเต็มที่ถ้าหากว่ามีความตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวครับห้าทุ่ม ไม่ใช่ห้าทุ่มสิครับผมมองเข็มนาฬิกาเข็มยาวมันไปจ๊ะเอตรงเลขสิบเอ็ดก็เลยมองเป็นห้าทุ่มสี่ทุ่มเองครับอีกห้านาทีจะสี่ทุ่มเองครับ
ททท เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สนใจในการเริ่มต้นที่ดีนะครับมีความคิดที่ กล้าแสดงออกเรามาลองฟังเด็กกลุ่มเล็กๆกลุ่มนี้กันดูดีไหมครับสนทะเลกับเพลงที่ชื่อว่าไร้เดียงสา
อยู่อย่างน้อยคิดมีคู่ เจ้ายังไม่รู้ชีวิตผู้ยากแสนคิดอยากมีรักรักผูกใจฝังแน่น เจ้าอยากมีแฟนเกี่ยวแขนสักคน แต่ตัวเจ้าน้อยก็ใจเราอย่างนี้ เจ้าคิดหลีกหนีการเรียนในฝัน ไว้ เอ บี ซี คือไว้เริ่มต้น แต่เจ้าต้องทนคิดถึงมันข้างหน้า ลองคิดดูสิ คิดดูสิเจ้าจะเห็นจริง เพียงคิดเข้าสิ เรียนเข้าสิเจ้าจะเห็นจริง มีวิชานำพาทุกสิ่ง เจ้าจงเชื่อสิเด็กไร้เดียงสา อยู่อย่างน้อยยังอ่อนคิดฝัน มีสักวันเจ้านั้นได้รู้ อนาคตไกลกว่านี้รออยู่ เจ้าจงคิดดูอย่าชิงสุขก่อนเลย จะเห็นจริง เพียงคิดเข้าสิ เรียนเข้าสิเจ้าจะเห็นจริง มีวิชานำพาทุกสิ่ง เจ้าจงเชื่อสิเด็กไร้เดียงสา อายุยังน้อยยังอ่อนคิดฝัน มีสักวันเจ้านั้นได้รู้ อนาคตไกลกว่านี้รออยู่ เจ้าจงคิดดูอย่าช้ำสักก่อนเลย
ความตั้งใจก็คงจะสอบผ่านนะครับเรื่องอื่นคงจะต้องดูแลกันต่อไปอีกระยะหนึ่งต้องมีคนดูแลใกล้ชิดให้เพียงพอว่า เป็นเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่มีมีใจในการทำงานอย่างมากนะครับขอชมเชยกลุ่มสนทะเลนะครับ ในการทำงานเทปแคสเซ็ตอย่างนี้ไม่รู้ไปบันทึกเสียสตุ้งสตางค์ไปบันทึกเสียงที่ไหนนอกนะครับคงจะจ่ายไปหลายอัดอยู่เหมือนกันนะครับครับพยายามต่อไปเถอะพยายามต่อไปมันเพลงของอนัตตาและทุกอย่างจะดีขึ้นดีขึ้นเองนะครับ